อ๋อ สวัสดีค่ะ ช่องรฐา ค่ะ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาให้ดูบรรยากาศนะคะ หาดลายัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหาดลายันนะคะ เวลาอ่าสักประมาณ กี่โมงละหกหกโมง ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ อืม ค่ะอันนี้เราก็มาที่ลายันกันนะคะ วันนี้ก็มาช่วงเย็นแล้วไม่ค่อยจะมีคนนะคะ อืม ก็มาชิวๆอืม อ่ามาดูอ่ามันมีน้ำอ่า มีข้าวเหนียว ไก่ ตำ ข้าวโพด อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไก่
ถ่ายรูป
อันนี้ก็ เด็ก นะคะ ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
บอกกล้อง
มาเป็นเพื่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็นะคะอันนี้อยู่ตรงนี้เฝ้ากระเป๋าก่อน อืมนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินดูอ่ะนะคะ ทางนู้นก็จะฝนตกนะคะวันนี้ค่ะ อืม ใช่เป็นไงคะหน้าหาดลมเย็นๆก็จะมีคนปะปายนะคะก็จะเป็นวิวสวยๆ อืม ค่ะ เด็กเล่นน้ำกัน สวยไหมคะมุมนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นมุมสวยๆนะคะ อืม อืม ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ มันก็จะเป็นร้านค้า อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นหน้าหาดนะคะอันนี้เขาเรียกว่าหน้าหาดลายันนะคะ วิวสวยๆนะคะมาเที่ยวได้ ทะเลกำลังซัดเลยค่ะคลื่น อืม มีหมอกด้วยโหเป็นไงคะ โอเค อันนี้ก็ให้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ชมไปก่อนนะคะเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวก็แนะนำให้มาเที่ยวได้นะคะ ภูเก็ตนะคะ